สวัสดีที่ภูเขานะครับ ตอนนี้ก็แปดโมง แปดโมงห้าสิบห้าครับผม ออกมาหาเห็ดเหมือนเดิมครับ ได้เห็ดอะไรก็เอานะครับ วันนี้ก็มาห้วยแดงครับผม ห้วยแดง เห็ดเผาะก็ยังออก แต่เห็ดอื่นยังไม่รู้นะครับ ตอนนี้เพิ่งมาจอดรถ ลองเดินดูใกล้ๆรถก่อน เผื่อมีเห็ดข้างรถ เดี๋ยวเราจะขึ้นเขานี้ครับผม ไป ขึ้นข้างบนไป ฝนตกเมื่อคืนนี้ครับ นะครับผม ขึ้นมาถึง เขาแล้วครับ นี่ครับผม รถเราจอดอยู่ข้างล่างนู้น ดูความสวยงามก่อน นี่เห็ดเผาะอ่อนๆนะครับผม เห็ดเผาะอ่อนๆ นักผจญเห็ด นี่ เก็บดูหน่อยอ่อนจริงเปล่านี่ โอ้
กำลังออกเลย
เพิ่งออกเลยพี่น้องเอ้ย
อ่อนๆแน่นอน
ใครจะมาก็มาเด้อครับ นี่
เห็น เห็น
ห้วยแดงครับผม
นี่ยังอยู่เลย แกะให้หน่อยดินี่ โอ้โห มันเหนียว
นี่ครับ
นี่นี่ นี่ อืม
อ่อนแน่นอนครับผมอย่างนี้
โอ้โห
ท้อง ท้องพอดี เก็บภาพสวยๆฝากพี่น้องก่อน คืนฝนตกแรงมาก
นี่ ใช้ได้ด้วย
ใช่
เป็นเล่นปิ้ง
อ่อนอ่อนอ่อนนี่
นี่อ่อนแน่นอน
เขียวดังป๊อกป๊อกในรุ่นนี้
อืม มีเอาไว้กัน
อืม นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง
อ่าเล็กค่ะ
เอาไว้ก่อนวันนั้นนี่สองดอกสามดอก สี่ดอก
เนี่ยอะไรอ่ะไม่ใช่
ไม่ใช่เปลือกไม้ ไปลงเก็บเปลือกไม้กับหินเลย นี่ดอกหนึ่ง
ประจำ
เออเออยุงกัดหู โอ้ย เราจะถ่ายเป็นดู เป็นช็อตๆนะพี่น้องถ้าเจอ ตรงไหนเยอะๆก็จะถ่ายให้ดูนะครับ ทำเวลาด้วย กลัวฝนตกครับผม พี่น้อง มาดูลักษณะของเห็ดนะครับ มันก็จะออก ออกแบบว่า อย่างนี้ครับ มันจะออกพอได้เก็บนะครับพี่น้อง อาจจะทำเวลาอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ เพราะว่ากลัวฝนตก พี่น้องนี่เห็ดอะไรครับนี่ เห็ดอีหยังนี่ เดี๋ยว เอาหามีดหามีด
นี่นี่
หามีดเอาขึ้นมาให้พี่น้องดูดิ เห็ดเผาะเราก็ได้ได้ไป ประมาณนึงแล้วครับแต่ว่าถ่ายให้ดูเฉพาะช็อตสวยๆนะครับ นี่มันใช่เห็ดอะไรเนี่ย ที่มาดู เห็ดอีหยังใช่หรือเปล่า
โอ้
<laughs> ใช่หรือเปล่า เห็ดอีหยังพี่น้อง ดมดูดิ เดี๋ยว จับไว้อย่างนี้ ไม่รู้เห็ดอะไรครับเก็บไปก่อน ถามเซียนเขา หอมไหม
หอม
ฮะ <laughs> ไปเก็บไปก่อน เดี๋ยวไปถามเซียนเขา
เอาใส่ใบใบไม้
เห็ดขมดอกหนึ่ง ดูความสวยงามครับพี่น้อง อืม ไม่ได้เจอชุดใหญ่เลยวันนี้ เจอแต่ชุดเล็กๆนะพี่น้องนะ แอบอยู่นี่ดอกนึง อ่ะพี่น้อง อีกชุดหนึ่งสวยๆครับผม เห็ดหน้าผา ไม้ออกสิ หน้าผานะครับเห็นหน้าผานี่ ลอดตาคนครับผม เกือบเกือบ อ่ะพี่น้อง
ที่นั่นเก็บ
อืมครับ
มันยุงเยอะ
ฝนเริ่มมาแล้วพี่น้อง เราก็ วันนี้ก็โลกว่าอ่ะ
อะไรใช่ป่ะค่ะ
ลากเพชร
หากินอันนั้น
อันนี้เห็ดเห็ดอะไรเห็ดผึ้งขม
เห็ดผึ้งขม
อ่ะ แล้วนี่เห็ดอะไรพี่น้องนี่ เอ้อโอ้
โอ้
หิน โอ้ยโดนนะแข้ง
เห็น
โอ้เหยียบ พี่น้อง เห็ดอะไรครับนี่
เห็ดที่เขาเจอนั่นแหละ
ฮะ
เนี่ยเห็ดเดียวกัน เนี่ย
ดมดูดิเห็ดอะไร ใช่เห็ดไข่ไหม หอมไหม
หอมหอมอยู่
อืมหอมอยู่นะ เห็ดอะไรพี่น้อง
เนี่ยมันมีตัวแมงกินอยู่เนี่ย หอม หืมหอม เห็ดไข่
ฮึ
เห็ดไข่เนี่ย อันนี้เราไม่เคยเห็นอย่างอ่อนๆ
นี่ มาดูดิ เห็ดอะไรก็ไม่รู้เก็บไว้ก่อนนะ
หอม
ไหนดูดินี่ถ่ายดู
นู่นอีก
นี่พี่น้อง ตุ่มๆบานๆก็มี โอ้ยหัก
อื
นี่ดอง
ม หอม เห็ดไข่นี่แหละเนี่ย
อืม ไม่รู้เห็ดใครเป็นเห็ดใครละ <laughs> เก็บไว้ก่อน
ไอ้ที่ไม้เก็บมาด้วยเหยียบแล้วดัน ป๊าด
อืม ถ่ายนะถ่าย
นี่อีก
โอ้ฝนลงเม็ดแล้ว เอาแล้วเรา
จัดดอก
เอาหมวกลงหน่อย
เห็นอย่างนั้นน่ะ
เออ
เป็นไง
พี่น้อง ดูเห็ดเผาะไฟครับนี่ครับ ไม่เก็บนะครับ เกียดล้าง ออกเยอะอยู่นะ ครับ ไปครับฝนลงเม็ดแล้วครับ พี่น้อง ตอนนี้ก็เที่ยงสิบแปดนาทีครับ กลับบ้านนะครับผม
ยังยังไม่หมด อีก ค่ะ โอ้โหของเยอะ
นี่ก็น่าจะโลหกโลเจ็ดหรือไม่ก็ปีนเข้าไปหาสองโลแล้วครับวันนี้ แหม ได้เห็ด
แค่
ไม่รู้เห็ดอะไรนะครับเดี๋ยวไปถามผู้เชี่ยวชาญก่อนแต่ว่าตอนนี้ก็เราก็เก็บไปก่อน
ฝนตก อันนี้ฝนตก
เอาใส่ตะกร้าเนาะอันนี้เนาะ
อ่าอันนี้ใส่ถุงเลย
เอาครับพี่น้องฝนตกแล้วครับ อย่าก็อย่าลืมครับชื่นชอบคลิปก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับผมคลิปนี้ลาแค่นี้ครับผมสวัสดีครับฝนตกแล้ว